สวัสดีค่ะทุกคนมาเล่นคลิป Pick a Card กับแม่หมอลิลลี่อีกคลิปหนึ่งนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เรามาเช็คพลังงานของคุณกันค่ะว่าพลังงานของคุณนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าช่วงนี้นะคะ ตัวคุณแบบเป็นยังไงนะคะ มีความสุขดีไหมมีความทุกข์ไหมหรือแบบมีอะไรอยู่ในใจลึกๆจิตใต้สำนึกของคุณกันบ้างไหมนะคะเดี๋ยวแม่หมอจะมาอ่านไพ่เช็คพลังงานให้คุณรู้กันไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนทุกๆคลิปเลยก็มีด้วยกันทั้งหมด 3 กองไพ่นะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 นะคะ ความหมายของไพ่นะคะไม่มีผลต่อคำทำนายใด ๆนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเป็นคลิปดูดวงรวมอาจจะไม่ตรงกับดวงของคุณ 100% นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเช็คพลังงานดูดวงส่วนตัวนะคะแม่หมอลิลลี่รับดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ID มาสอบถามรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอได้นะคะ แม่หมอใส่ไลน์ ID ไว้ในรายละเอียดของทุกๆคลิปแล้วนะคะ สามารถแอดมาสอบถามได้นะคะ และถ้าใครนะคะยังไม่ได้กดติดตามช่อง Device Tarot by แม่หมอลิลลี่นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นคลิปพิเศษนะคะ วันนี้เราจะเช็คกันแต่พลังงานของเรานะคะ พร้อมไพ่คำแนะนำจากไพ่พี่นางฟ้าให้นะคะแม่หมอจะใส่เวลาไว้ในใต้คอมเมนต์นะคะ สามารถเลื่อนกองไพ่เลื่อนเวลาไปที่กองไพ่ที่คุณเลือกได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ไปกันที่กองไพ่ของคุณได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่1นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานของคุณกันนะคะสำหรับชาวกองที่1นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะตรงมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่หมอจะเช็คพลังงานให้นะคะ พร้อมคำแนะนำแล้วกันเนาะถือว่ามาฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ เดี๋ยวมาเช็คกันเลยว่ากองที่1ช่วงนี้พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่หมอจะเปิด10ใบเลยนะคะ อ่านเรื่องทั่วๆไปในชีวิตของคุณนี่แหละค่ะ แม่หมอจะขอเปิดทีเดียวเลยนะคะ10ใบไปเลย ของแม่หมอจะไม่มีการแบบอ่านไพ่กลับหัวนะคะทุกคน เพราะเราจะกลับให้มันตรงให้หมดนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ แม่หมอเปิดกองไพ่ทั้งหมด 10 ใบเรียบร้อยนะคะสำหรับกองที่ 1 นะคะ จริงๆแล้วนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ คุณมักจะเป็นผู้นำของครอบครัวนะคะ บางคนอาจจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะ พูดง่ายๆว่าคุณเป็นคนที่ดูแลครอบครัว พยายามที่จะทำให้ครอบครัวของคุณนะคะ ครอบครัวของคุณนะคะ ในที่นี้อาจจะหมายถึงพ่อแม่ของคุณ พี่น้องของคุณ หรือคนที่คุณดูแลนะคะ ทุกๆคน คุณชาวกองที่1นะคะ ส่วนมากมักจะเป็นหัวหน้าครอบครัว ซึ่งจะต้องแบกภาระโน่นนี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายโน่นนี่ คุณมักจะเป็นคนจัดการนะคะ หลายๆคนนะคะ อาจจะเป็น single mom นะคะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีลักษณะเหมือนแม่ค่ะ ชอบจัดการดูแลนะคะ ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานแน่นอนว่าอยู่ในระดับหัวหน้านะคะ ค่อนข้างเป็นผู้นำนะคะ คุณนะคะ ตอนนี้ คือในความคิดของคุณอะตอนนี้คุณรู้สึกว่าอยากจะนำพาครอบครัวของคุณนะคะ ไปในทิศทางที่สว่างนะคะ หลายๆคนหลายๆพลังงานนะคะ อยากจะทำให้ครอบครัวมีฐานะที่มั่นคงขึ้นนะคะ มีการเงินที่ดีขึ้นนะคะ คุณเลยรู้สึกเป็นทุกข์เป็นห่วงบ้างนะคะ มี8ถ้วยตรงเนี้ย บางทีอ่ะคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับภาระนะคะ แต่แม่หมออยากจะบอกคุณเลยว่าบางครั้งนะคะ คนรอบตัวคุณนะคะ หรือคนในครอบครัวเขาไม่ได้คาดหวังที่จะให้คุณเป็นแบบรับภาระนี้แต่เพียงผู้เดียวนะคะ แต่เป็นตัวคุณเองที่รู้สึกว่าอยากจะนำพาครอบครัวตรงนี้ไปให้รอดนะคะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอกับความล้มเหลวนะคะ เป็นเดทตรงนี้นะคะ แต่แม่หมอบอกเลยว่า ประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะ มันค่อนข้างที่จะทำให้คุณเรียนรู้ในเรื่องของ การใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ เป็นไพ่1ดาบ จริงๆคุณเป็นคนที่ฉลาด ถ้าเป็น3ไพ่ใบนี้บอกเลยว่าการทำงานของคุณนะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างใช้ความคิดที่แบบชาญฉลาดมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นผู้นำได้ดีมาก เพราะฉะนั้นแล้วอย่ากลัวนะคะ อย่ากังวลให้มาก เพราะมี8ถ้วยตรงเนี้ย คุณมีความกังวลนะคะ อาจจะเป็นเพราะเป็นผู้นำหรือเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ รู้สึกว่าอยากจะทำยังไงก็ได้ที่จะให้ครอบครัวรอดนะคะ ส่วนในเรื่องของการกระทำช่วงเนี้ย คุณค่อนข้างเป็นคนที่พอเราเป็นผู้นำปุ๊บอะข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเราค่อนข้างที่จะ เรียกว่าเอาความคิดของตัวเองนำเป็นหลักนะคะ บางทีเกิดความตึงเครียด ซึ่งมันเกิดมาจากความที่คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมออยากจะให้คุณผ่อนคลายนะคะ ใครที่แบกภาระรับผิดชอบในเรื่องงานนะคะ ซึ่งเกิดมาจากความรู้สึกอยากจะให้ครอบครัวนั้นแบบก้าวหน้ารวยขึ้นรุ่งเรืองขึ้นนะคะ คุณอาจจะมาจากความล้มเหลวหรือบางคนมาจากแบบอดีตเคยแบบล้มลุกคลุกคลานนะคะ มันเคยแบบยากจนหรือเคยลำบากมาก่อน แม่หมอไม่ได้บอกว่าแบบนั้นนะ แต่ในหมายความที่นี้คุณอาจจะเคยล้มเหลวมาบ้าง หรือเจอกับความรู้สึกแย่ๆมาบ้างนะคะ แต่ตอนนี้ คุณได้เอาประสบการณ์นั้นนะมานำทาง ซึ่งเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ แต่ข้อเสียก็คือบางครั้งอะค่ะ คุณมักจะเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ฟุ้งซ่านหมกมุ่นมากเกินไปนะคะ บางครั้งทำให้คุณเครียด ซึ่งความเครียดเนี้ยมันอาจจะเกิดจากการที่คุณทำงานหนักจนเกินไปนะคะ หรือรู้สึกว่าตัวเองเป็นเดอะแบกมากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้น แม่หมออยากจะแนะนำนะคะว่าลองผ่อนคลายบ้างนะคะ อย่าตึงเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะนอนไม่หลับนะคะ แล้วอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพ มีโอกาสได้ ป่วยด้วยนะคะ เกิดจากความที่แบบนอนไม่หลับเนี่ยเป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องสุขภาพนะคะ จะมีปัญหาในเรื่องของความคิดความเครียดนะคะ อาจจะส่งผลให้ป่วยได้นะคะ มีไพ่เดตรงนี้ มีไพ่เครียดตรงนี้นะคะ แล้วก็มีไพ่กังวลตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วทำงานหนักอีกต่างหากนะคะ มีโอกาสที่จะป่วยด้วยจากความเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่มีความเครียดมากเกินไป ความตึงมากเกินไปนะคะ ก็หาอะไรที่มันรีแลกซ์ผ่อนคลายทำนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะวางแผนได้ดีทีเดียว เพียงแต่ว่ามีความตึงเครียดมากเกินไปอ่ะเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ที่นางฟ้าให้คำแนะนำนะคะ ใบแรกนะคะ helpful people นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเก็บปัญหานี้ไว้คนเดียวนะคะ แม่หมอบอกแล้วนะคะว่าจริงๆคนในครอบครัวของคุณเขาไม่ได้คาดหวังให้คุณแบบต้องรับภาระนะคะ คุณสามารถที่จะเล่าปรึกษาหรือแบ่งเบาภาระให้กับคนอื่นๆได้นะคะ ก็อาจจะปรึกษาเพื่อนๆก็ได้ หรืออาจจะ แอดไลน์ส่วนตัวแม่หมอมาสอบถามการดูดวงส่วนตัวนะคะ แม่หมออาจจะได้ให้คำแนะนำกับคุณได้เนาะ ใบที่2 Big Happy Change นะคะ ตอนนี้ อยากจะบอกนะคะว่าที่ผ่านมาถ้าเคยเจอกับสิ่งล้มเหลวหรือแย่ๆมานะคะ ตอนนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนนะคะ เพราะฉะนั้นแค่ลดความตึงเครียดนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น มันจะแฮปปี้มากๆนะคะ ติดอยู่นิดเดียวเนาะ ไปที่3 Communicate clearly นะคะ เนี่ยค่ะ อยากจะให้คุยกันนะคะสำหรับคนในครอบครัวนะคะ คุณอย่าเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักมากเกินไปนะคะคำเตือนมาแล้วนะคะ ให้มีการเพิ่มการสื่อสารมากขึ้น ใบสุดท้ายนะคะ not the right time นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องแบกรับภาระนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนว่ามันจะไม่ลงล็อกเท่าไหร่นะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ 10 ไม้เท้ามาตรงนี้แล้ว อาจจะเหนื่อยแค่ช่วงนี้นะคะ แล้วหลังจากนี้ก็แน่นอนว่าจะดีขึ้นนะ เพราะมีไพ่เดอะซันมา เพราะฉะนั้นแล้วแค่ผ่อนคลายค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคำทำนายกองที่ 1 ก็จะประมาณนี้นะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่ 2 นะคะ มาค่ะ วันนี้มาเช็คพลังงานของคุณกันค่ะว่าช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้าง จะสุขจะทุกข์มีปัญหาอะไรคิดอะไรอยู่นะคะ เดี๋ยวแม่หมอมาเช็คให้นะสำหรับชาวกองที่ 2 พร้อมไพ่พี่นางฟ้าให้คำแนะนำนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดทีเดียว 10 ใบเลยนะคะ ไพ่มันจะหนาแม่หมอชอบคิดว่าแบบไพ่ซ้อน <laughs> จริงไพ่มันหนา โอเคค่ะสำหรับกองที่2แม่หมอเปิดให้แล้วนะคะ ทั้งหมด10ใบนะคะ แม่หมอมองเลยว่าก่อนหน้านี้บางคนอาจจะเพิ่งพักฟื้นมาจากอาการป่วยนะคะ หรือก่อนหน้านี้ค่ะ คุณไม่ค่อยจะได้ขยับทำอะไรมากนัก อาจจะอยู่ในช่วงที่พักฟื้นหรือเบรกจากสิ่งที่รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยนะคะ ไพ่เดทมาตรงเนี้ยบางคนอาจจะเพิ่งจบจากความสัมพันธ์มา หรืออาจจะไม่อยากเริ่มทำอะไร หรือบางคนอาจจะเพิ่งหายป่วยมาอยู่ในช่วงพักฟื้นนะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะมันผ่านไปแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอเรื่องร้ายๆมาจนแบบ ต้องพักต้องเบรก หรือว่าอย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าใครป่วยมาแล้วก็คือผ่านช่วงที่แบบนอนรักษาตัวเห็นไหม มีไพ่เดทกับไพ่สี่ดาบนะคะ บางคนอาจจะแบบพักฟื้นนะคะ หรือเพิ่งหายจากอาการป่วย หรือเพิ่งผ่านพ้นช่วงพักฟื้นมานะคะ แต่ว่าตัวคุณเองนะคะ ก่อนหน้านี้หรือว่าช่วงหลังจากพักฟื้นแล้วอะค่ะ คุณรู้สึกเลยว่าคุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ บางคนนะคะมีแพลนจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ มีการเดินทางไปทำงานธุรกิจ บางคนนะคะ ท่องเที่ยวด้วยได้ทำงานด้วยนะคะ หรือกำลังแบบมองหาอะไรใหม่ๆที่จะสนใจทำในอนาคตนะคะ บางคนกำลังมองหาการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องงานใหม่ บางคนหางานใหม่ในต่างประเทศ บางคนนะคะไปต่างประเทศเพื่อหาแนวคิดหรือการทำเริ่มต้น business ใหม่ๆนะคะ ไพ่ตรงนี้นะคะ เริ่มต้น นะคะ มีไพ่ต่างประเทศนะคะ อาจจะทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ หรือว่าอาจจะได้ไปท่องเที่ยวแล้วได้งาน หรือว่ามีเกี่ยวกับการงานแน่นอนนะคะ เริ่มต้นใหม่ๆนะ แล้วก็ คือคุณเป็นคนที่ตอนนี้ถ้าจะทำอะไรใหม่ๆสิ่งที่คุณกังวลมากที่สุดคือคุณมักจะหาที่พึ่งพาหรือหาลูกน้องยากมากๆนะคะ บางคนนะคะถ้าเริ่มทำธุรกิจใหม่ๆแล้วบอกเลยว่าตอนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องเยอะมากนะคะ แปลกมากเลยนะคะในหน้าไพ่เนี้ยมันเป็นลักษณะของไพ่ที่เกี่ยวกับคนโสดเยอะมากๆนะคะ9เหรียญแม่หมอมองอ่านได้เป็นในลักษณะของตอนนี้เหมือนคุณกำลังมองหาธุรกิจใหม่ๆนะคะ แต่อาจจะมีประสบปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ หรือหาลูกน้องยาก หรือมีลูกน้องก็เหมือนจะพึ่งพาอะไรไม่ได้ เหมือนจะต้องเครียดไม่พอเขาเรียกอะไรกังวลเกี่ยวกับลูกน้อง4ใบนี้ชัดเจนมากนะคะ อันนี้ไพ่เด็กถือไม้เท้าจะเปรียบเสมือนลูกน้อง แน่นอนคุณเหมือนแบบ ทำอะไรก็ต้องตัดสินใจคนเดียวนะคะ หาคนพึ่งพาได้ยากนะคะทำอะไรด้วยตัวเองนะคะ แต่ว่าทำได้ดีเนี่ยค่ะ มันมีปัญหาเคร่งคิดมากคิดหนักไม่พอใจนะคะ กับสถานการณ์ ซึ่งแม่หมอมองว่าอาจจะเป็นบริวารหรือลูกน้องของคุณ หรือผู้ใต้บังคับบัญชาทำให้ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะคะ อะไรอะไรก็ต้องจัดการเองนะคะ หรือว่านำเรื่องที่น่าปวดหัวเข้ามาให้นะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ <laughs> คุณคือเอาเป็นว่าอาจจะเหนื่อยอาจจะเครียดนะคะ แต่ว่าคุณก็เคลียร์ อยากจะให้ทำใจ คือเข้าใจไหมว่าเขาเป็นลูกน้องอ่ะเขาไม่ได้แบบ ทำอะไรหรือคิดได้ทันคุณอยู่แล้วเขาถึงเป็นลูกน้องถูกไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องใจเย็นๆนะคะอย่าจะไปเครียดอะไรกับเขามากเขาได้เท่านั้นจริงๆเนาะให้ปล่อยวางบ้างนะคะ แน่นอนว่ามันจะต้องเหนื่อยกว่า แน่นอนว่าเจ้าของกิจการนะคะ ผู้นำหรือหัวหน้างานมักจะเหนื่อยกว่าลูกน้อง เพราะลูกน้องเขาจะแบบไม่ได้คิดอยากจะมารับผิดชอบอะไรอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นะคะให้ระวังปัญหาสุขภาพนะคะ จากความเครียดเหมือนกันสำหรับชาวกองที่ 2 หรือการเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานให้ระมัดระวังนะคะ ก็ให้นอนให้เพียงพอนะคะสำหรับไพ่พลังงานกองที่ 2 ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่ พี่นางฟ้าให้คำแนะนำนะคะ กองที่ 2 นี่มีจุดเด่นในเรื่องของการงานมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่อยากจะบอกเลยค่ะว่า คุณเป็นคนโสดนะคะแบบ ถ้ามีคนคุยนะ action เขาน้อยมากจนคุณรู้สึกไม่ค่อยโอเค แล้วก็ อยากจะให้คุณปล่อยวางถ้าเสมอเหมือนว่าตรงนี้อ่านในเรื่องของความสัมพันธ์นะแม่หมอมองเลยว่าคุณอาจจะคบกับคนที่ action น้อยไม่ชัดเจนทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจสถานการณ์นะคะ ไม่โสดก็เหมือนโสดนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนถ้าเป็นมองถึงเรื่องของ ความสัมพันธ์ในตรงนี้คุณอาจจะเพิ่งพักเบรกนะคะ หรืออาจจะเพิ่งเลิกจากความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่า มันต้องพยายามนะคะ แต่ว่ายังมีการพูดคุยกันอยู่เหมือน take a break เหมือนกันนะ ก็จะประมาณนี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่าแม่หมอจะอ่านโดยรวมเป็นเรื่องทั่วไปนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่แนะนำของจากพี่นางฟ้าให้นะคะ It's up to you นะคะ บอกเลยว่าคุณมักจะเป็นผู้นำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ สมมุติว่าคุณไปคาดหวังให้ลูกน้องเขาจะคิดได้อะแม่หมอบอกเลยว่าคุณไม่ต้องคาดหวังตรงนั้นนะคะ อยากให้เขาทำอะไรก็แค่สั่งไปเลยนะคะ วางแผนตามที่คุณต้องการได้เลยนะ เป็นผู้นำไปเลยค่ะ Don't stop นะคะ ไม่ต้องหยุดเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ คุณทำไปตามที่คุณต้องการได้เลย เพราะว่ามันก็เป็นของคุณเนาะ forgiveness นะคะ ไม่ต้องไปโกรธไปโทษอะไรใครนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหรือว่า เวลาลูกน้องทำผิดพลาดอ่ะให้อภัยนะคะ แล้วก็เข้าใจนะคะ ความที่พลังงานเขายังเป็นเด็ก พลังงานเขายังเป็นเด็กไม่ได้หมายถึงอายุนะคะ แต่หมายถึงวุฒิภาวะเนาะ ไปสุดท้าย if you believe นะคะสำหรับในเรื่องของการประสบความสำเร็จนะคะ มันแน่นอนว่ามันอยู่ที่ความพยายามและมันก็อยู่ในโชคชะตาด้วย เพราะฉะนั้นให้คุณเชื่อว่าถ้าคุณอยู่ในวาระกรรมดีนะคะ แล้วก็พยายามเรื่องงานแล้วแน่นอนว่าคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ อุปสรรคทุกๆคนย่อมมีกันเหมือนกันเนาะส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มันอาจจะยังไม่มาวันนี้นะคะ แต่ให้เชื่อว่า โชคชะตาเดี๋ยวมันก็มาเองในวันที่ใช่เนาะสำหรับเรื่องคู่ครอง โอเคค่ะสำหรับกองที่ 2 ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็สู้ๆนะคะ งานอาจจะเหนื่อยมีอุปสรรคแต่ว่าคุณทำได้แน่นอนค่ะสำหรับคลิป 2 ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองที่ 3 นะคะ เรามาเช็คพลังงานกันดีกว่าค่ะว่าพลังงานของคุณช่วงนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่พี่นางฟ้าให้คำแนะนำประกอบนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าชาวกองที่ 3 นะคะ ช่วงนี้คุณมีปัญหาอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะ ชีวิตช่วงนี้มาดูพลังงานของคุณกันค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิด 10 ใบทีเดียวเลยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับชาวกองที่ 3 วันนี้แปลกมากเลยนะคะ เปิดเช็คพลังงานมานะคะ ดูเหมือนเห็นทุกคนกำลังแบบต่อสู้เกี่ยวกับเรื่องงาน การประกอบสัมมาชีพนะคะ การแบบ ก็ต้องเข้าใจนะคะ ยุคนี้มันเป็นยุคที่แบบเศรษฐกิจแบบบลาบลาบลานะ ไม่พูดถึงนะคะ แต่ว่ามันก็ยากที่จะใช้ชีวิตจริงๆนะคะคุณกำลังรอคอยการแบบก้าวหน้าในชีวิตอยู่ ซึ่งคุณทำด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ จะบอกว่าคุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ มีเหตุมีผลมากๆนะคะ ไพ่ Strength บวกเป็นคิงถือดาบ คุณเป็นคนเข้มแข็งนะคะ ปากกัดตีนถีบนะคะ แบบ กว่าจะมาถึงวันนี้กว่าจะอยู่ได้ทุกวันนี้ก็มาจากตัวเองนะคะ เป็นหลักเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างคิดด้วยเหตุด้วยผล ไม่ใช่คนเพ้อฝัน เอาเป็นว่าแบบ ถ้าจะประสบความสำเร็จนั่นหมายถึงว่าคุณจะต้องพัฒนาตัวเองนะคะ ตอนนี้คุณกำลังรอคอยนะคะ ความก้าวหน้าในชีวิตอยู่ ซึ่งมันมาจากคุณตั้งใจและก็เป็นคนที่ค่อนข้างแอคทีฟนะคะ อยากได้สิ่งดีๆ คุณเป็นคนที่ประมาณว่าถ้าฉันทำดี ถ้าฉันพยายาม แล้วฉันต้องประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นและก็รักความก้าวหน้ามาก ตอนนี้บอกเลยถ้าใครรอคอยความสำเร็จนะคะ มีโอกาสมากๆนะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะ มันต้องเหนื่อยนะคะ แล้วก็ต้องใช้แบบเล่ห์เหลี่ยมมันสมองมากๆนะคะ ทุกวันนี้จะ มันมีเป็นยุคของการแข่งแย่งเนาะแล้วมันเหมือนก็ การกระทำใดๆอ่ะมันเหมือนเราต้องนึกถึงผลประโยชน์ตัวเองก่อนเสมอนะคะ แม่หมอจะ ไม่พูดถึงคำว่าเห็นแก่ตัวนะคะ แต่เราถือว่าเราต้องทำเพื่อตัวเองนะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ stand alone ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แต่แม่หมออยากจะให้ลดนิดนึง ลดความเป็นอัตตา ลดความเป็นตัวตนนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าคุณนะคะ เห็นไพ่ใบนี้นะ แล้วมันมี4เหรียญกับไพ่10ไม้เท้า เชื่อไหมว่าถ้าคุณลดความเป็นตัวตนนะคะ แบบ ฉันก็เป็นฉัน ฉันเก่งอยู่แล้ว ฉันอยากได้แบบนี้ฉันต้องได้ ถ้าคุณลดตรงนี้ลงอ่ะ ความเหนื่อยของคุณจะน้อยลง และมันจะมีคนที่เข้ามาช่วยมากขึ้น แต่พอคุณเป็นคนที่ลักษณะ ฉันต้องได้อย่างนี้ ฉันแบบตั้งใจไว้แล้ว มันต้องได้สิ มันดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันจะทำให้คุณเหนื่อย เหนื่อยยาก แล้วก็มีคนช่วยน้อย เพราะฉะนั้นลองปรับพลังงานตัวเองตรงนี้ดูนะคะ ลดความเป็นตัวตนนะคะ อลุ่มอล่วย มีความประนีประนอมมากขึ้น เพราะไพ่คุณดูแล้วเป็นคนที่แข็งแข็งมากๆนะคะ ไม่ค่อยยอมคน แล้วก็เป็นคน active บางทีความ active ความมุ่งมั่นของคุณนะมันเกินเบอร์คนอื่นนะเราลองลดลงบ้างนะคะ จะทำให้งาน smooth ขึ้น จะทำให้การใช้ชีวิต smooth ขึ้นนะคะ ความก้าวหน้ามันไม่ได้ลดน้อยลงค่ะ แต่ว่าระหว่างทางอ่ะมัน smooth มากขึ้นนะ ก็ส่วนเรื่องของความตั้งใจแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะยึดมั่นถือมั่น <laughs> ในเรื่องของคุณงามความดีอยู่แล้ว เพราะไพ่พระตรงเนี้ยคุณเชื่อว่า แม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าใจในเรื่องของสัจธรรมชีวิตนะคะ ในการไม่พึ่งพาคนอื่น และพยายามที่จะทำให้ชีวิตดีนะคะ แต่ว่านั่นแหละค่ะ ความเป็นตัวตนของคุณอ่ะบางทีมันทำให้คุณเหนื่อย อยากให้ปรับตรงเนี้ยนิดเดียวแล้วก็จะดีมากๆนะคะ ความสำเร็จกำลังเข้ามาแหละ ความก้าวหน้า8ไม้เท้าตรงนี้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่พี่นางฟ้าให้คำแนะนำสำหรับชาวกองที่3นะคะ ขยัน <laughs> ฝ่าฟันมากเนาะช่วงนี้แต่ว่าเพื่อความก้าวหน้านะคะ เข้าใจ Communicate clearly นะคะเนี่ยค่ะ บางทีอ่ะเวลาเราคิดว่าตัวเองมีเหตุมีผลเราแข็งแล้วว่าเนี่ยทำถูกแล้วแต่บางทีอ่ะคนที่เขาอยู่ในระดับล่างอยู่ผู้ใต้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงานนะคะเขาอาจจะไม่เก็ตก็ได้นะคะ อยากจะให้คุยสื่อสารกันมากขึ้นนะ Within the next few weeks นะคะ ช่วงนี้ค่ะ อาจจะเป็นช่วงที่ต้องฝ่าฟันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นภายใน 4-5 อาทิตย์นี้นะคะ Big Happy Change นะคะ เดี๋ยวก็จะเหนื่อยน้อยลงนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงกลางปีด้วยค่ะทุกคน มันงานมันจะค่อนข้างฝืดๆนิดนึงเนาะ low season นะ yes นะคะ ก็แม่หมอมองว่าหลังจากนี้ไปอีกปลายปีจะดีขึ้นนะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยแต่แน่นอนว่าความก้าวหน้ารออยู่อีกไม่นานนะคะ แม่หมอให้เลยว่าประมาณ 2 เดือนได้นะ การประสบความสำเร็จที่คุณรอคอย ใครที่รอคอยตำแหน่งหรือการศึกษานะคะ สอบอะไรเงี้ยจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะ ใครรอการเลื่อนตำแหน่งรอการโปรโมทหรือได้รับยอดเงินโบนัสนะคะ ภายในอีก few week ก็ 4-5 อาทิตย์นะคะ แม่หมอมองว่า 1-2 เดือนเนาะก็ใกล้แล้วนะคะ ความพยายามใกล้จะประสบความสำเร็จเนาะก็ดีนะคะกองที่ 3ไม่ได้แย่เลยเนาะโอเคค่ะสำหรับคำทำนายนะคะ กองที่ 3 ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับกองที่ 3 นะคะ ถ้าคุณรอคอย ความก้าวหน้าอยู่ขอให้ได้รับเร็วๆเร็วกว่าที่ไพ่บอกอีกเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะ